4 ข้อควรทำเมื่อฝุ่นเข้าตาค่ะ 1 ก็คือไม่ควรขยี้ตานะคะ เพราะว่าการขยี้ตาจะทำให้มีอาการระคายเคืองตา แล้วก็โอกาสที่ฝุ่นจะไปโดนที่กระจกตาทำให้เกิดแผลที่กระจกตาได้ค่ะ 2 ก็คือเวลาโดนฝุ่นเข้าตาเราควรที่จะล้างตาหรือว่าหยอดน้ำตาเทียมนะคะ การล้างตาก็ควรที่จะ ใช้น้ำเกลือ หรือถ้าเกิดหาน้ำเกลือไม่ได้ แนะนำว่าให้ใช้น้ำเปล่าตามก๊อกก็ได้ค่ะ เปิดเพื่อให้ผ่านตาลักษณะการทำก็คือให้ตะแคงหน้าแบบนี้นะคะ แล้วกรอกตาบนล่างซ้ายขวา แล้วก็ให้น้ำผ่านเข้าไปในลูกตา ลักษณะนี้นี่คือวิธีที่ 2 ค่ะ 3 คือตรวจเช็คว่าตาของเรามีฝุ่นเข้าตาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดพบว่ามีฝุ่นหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตา แนะนำว่าให้เขี่ยออกโดยใช้คัตเติ้ลบัดนะคะทุกคน หรือทิชชู่ก็ได้ค่ะ ทิชชู่นำมาพับให้เป็นรูปลักษณะสามเหลี่ยม แล้วเราหาซิว่าอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าเกิดอยู่ตำแหน่งล่างก็คือให้เปิดตาล่างแล้วก็มองบนแล้วก็เขี่ยโดยใช้กระจก ช่วยในการที่จะเขี่ยสิ่งแปลกปลอมหรือว่าฝุ่นนั้นออกไปนะคะ 4 หากถ้าเกิดสมมุติว่าเราล้างตาแล้วหรือว่าเราเช็ดตาทำความสะอาดตาแล้ว มันไม่รู้สึกดีขึ้นหรือว่ายังเคืองอยู่ แนะนำว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยค่ะ หากเพื่อนๆอยากทราบคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องตาอะไร คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างนะคะ บ๊ายบายค่ะ